สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนนะครับ วิธีหาเงินนะครับ ด้วยการดู YouTube นี่ครับ กดที่ลิงก์ด้านล่างเลยครับ ลิงก์ใต้คลิปนะครับ กดเข้ามามันจะเป็นแบบนี้นะครับ เนี่ยครับ คือวิดีโอที่เขาจ้างให้ดูครับ มันจะเป็นสกุลเงินเหรียญนะครับ คือดูจบนะแต่ละวิดีโอมันจะได้เท่าไหร่นะครับ มันก็จะมีเหรียญบอกอยู่นะครับ แต่ละวิดีโอเนี่ยนะครับ หลังจากเพื่อนๆกดที่ลิงก์ใต้คลิปนะครับ จะมาเจอหน้านี้ใช่ไหมครับ แล้วก็กดไปที่ Registration นะครับ ตัวนี้นะครับ Registration นะครับ กดเข้าไปครับ ลงทะเบียนครับ เนี่ยครับ ง่ายๆครับ กรอกชื่อนะครับ ชื่อผู้ใช้ รหัสผ่าน ก็รหัสผ่านอีกครั้งนะครับ แล้วก็ใส่อีเมลนะครับ คืออีเมลจริงๆที่เราใส่นะครับ แล้วก็จะมีชื่อจริงนามสกุลนะครับ จากนั้นก็กดลงทะเบียนครับ แค่นี้ก็เรียบร้อยครับ เดี๋ยวผมลงทะเบียนแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าให้ดู นี่ครับ นี่ครับ คือ เนี่ยคือเงินที่ผมดูมานะครับ ได้อยู่สองร้อยกว่า แล้วก็ได้จากการแนะนำเพื่อนนะครับ เนี่ยครับ วิธีทำก็ง่ายๆครับ กดไปที่ Main Bank ครับ ตรงนี้ครับ เนี่ยคือวิดีโอที่เขาให้ดูนะครับ มันก็จะมีเหรียญบอกอยู่ ว่าวิดีโอได้เท่าใดเท่าใด ตัวไหนที่ได้เหรียญเยอะ เวลามันก็จะเยอะนะครับ ตัวไหนเหรียญที่มันน้อยก็เวลาก็จะน้อยครับ เนี่ยครับ ผมจะไม่กดให้ดูนะครับ พอเวลามันเยอะ ก็สัก สี่ห้านาทีก็มีครับ เนี่ยครับ ง่ายๆครับ คือวิธีการถอนก็ง่ายๆครับ เข้าไปที่โปรไฟล์เราเลยครับ เนี่ยมันจะมีคำว่า ถอนเงินอยู่นะครับ ส่วนใครที่ไม่เป็นภาษาไทยก็มันจะขึ้นว่า withdraw นะครับ กดเข้าไปนะครับ ใครที่ดูครบ หนึ่งร้อยนะครับ ดูครบนะครับ ได้เงินอยู่หนึ่งร้อยขึ้นไปนะครับ สามารถถอนออกได้ เนี่ยครับ คือกระเป๋าเงินที่สามารถถอนได้ครับ นี่ครับ มี PayPal แล้วก็เข้าบัตรเครดิต ถอนไป Bitcoin นะครับ ไปบัญชีธนาคารโดยตรงก็มีครับ ถอนไป Western Union ก็ได้ครับ เนี่ยครับ แต่ว่าก่อนจะถอนได้นะครับ คุณต้องแนะนำเพื่อนอย่างต่ำ สามสิบ คนนะครับ ย้ำนะครับ อย่างต่ำ สามสิบ คนนะครับ เนี่ยเป็นงานฟรีครับ แค่แนะนำเพื่อนให้ครบ สามสิบ คนนะครับ คุณก็สามารถถอนเงินออกได้นะครับ เนี่ยเป็นเงินดอลลาร์จริงๆครับ แล้วก็สามารถถอนได้จริงๆครับ ง่ายๆครับ แค่นี้นะครับ ผมจะบอกแค่นี้แหละครับ ส่วนใครที่ไม่มีกระเป๋าหรืออะไรนะครับ ก็ไปหาดูตาม YouTube กันนะครับ ขอบคุณครับ